สวัสดีครับสวัสดีค่ะวัีวัวัรางวัลอะไรไหมครับเก่งของพดีฮะวันขวัรางวัลอะไรกลับบ้านไหมครับรางวัลของทุกคนฮะไม่กวัดไม่กวัดเรามาแบบชิมรางกันเลยครับก็รางวัลนี้นะครับเป็นรางวัลของพวกเรานะครับทีมเข็มจีราต้องรอดครับกับรางวัลอ่ best noticeable นะครับก็คือแบบว่าได้รับการแบบว่ามองเห็นรู้จักได้ๆะครับก็ เป็นรางวัลแรกของพวกเราเลยแบบดีใจมากๆไม่คิดไม่ฝันเติมฝันครับก็ากลับรางวัลแล้วเขียนฝันข้างฝาสุดๆเขียนติดฝาบ้านว่าต้องได้สักรางวัลครับลูกต้องทําให้ได้บอกแม่ไว้จําได้เสมอครับแล้วรางวัลนี้จะไปอยู่ที่ไหนฮะก็ไปอยู่ที่ตู้ของดูมันดีเราของพี่เก่งเหรอคะครับผมเก่งก็เป็น Rising Star ครับก็ครับ เป็นนักขับรถเหรอครับ,รบไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นได,ดเวอร์เรียก้ว่าเขาเป็นคนมาแรงในตอนนี้ครับผมครับ <c oughs> ก็เขินเนะก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณที่มอบรางวัลน,นี้ให้นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยก็เป็นกำลังใจในการทํางานมากๆทั้งสองรางวัลเลยคือเป็นกําลังใจในการทํางานของพี่ๆทีมหลังบ้านทุกคนพี่ๆนักแสดงไม่ว่าจะเป็นพุ่มกับ หรือส่วนไหนของโปรดักชันก็เป็นกำลังใจมากๆเลยครับในการทำงานครหนังมีขนาดแบบนี้แบบแฟนน้ำหนวกกันขนาดไหนครับถ้าซีรีส์ออนมันจะขนาดไหนก็ จริงๆก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะครับ,รบขอบคุณแทนพี่เก่งเพราะว่าของพี่เก่งเป็นการโหวตเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นของกรรมการตัดสินก็ก<อ>็ขอขอบคุณทางไวด์อเวนิวเวอร์สที่แบบมองเห็นเพราะว่ากรรมการก็ได้ข่าวมาว่าแบบกรรมการมาจากแบบหลากหลายแบบท่านเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบลงคมเห็นว่าให้เขียนจิตาต้องรอดได้รางวันนลวนี้เลยนะครับก็พูดเลยแล้วกันว่าขอบคุณมากๆสาหรับสิ่งนี้เพราะว่ามันเป็นกําลังใจสำหรับพวกเรามากเลยเนาะที่จะเรียกว่า คิวที่เหลืออยู่มันต้องใช้กําลังใจใช้แรงเยอะมากทีนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันแรงขับเคลื่อนที่จะทาให้ทีมเขียนกีฬาต้องรอดแบบตั้งใจยิ่งมากกว่าเดิมตั้งใจที่ว่าตั้งใจแล้วก็ตั้งใจมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่ามันทําให้เรารู้ว่ามีคนมองเห็นแล้วก็ให้คุณค่าในสิ่งที่เราทําไปถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เพยียง1นาทีแต่ว่ามันก็ได้รับการมองเห็นแล้วก็ได้รับการบอกต่อได้รับการแบบให้รางวัลซึ่งก็เป็นอีกอย่างหน,งนบบึ่ทีม ล้องทีมไฟทีมพุ่มกับทีมทุกทีมที่อยู่เบื้องหลังก็น่าจะได้กําลังใจจากสินไปเยอะมากก็ขอมอบรางวัลน,นี้ให้กับทีมงานเบื้องหลังทุกคนเลยครับอ้เก่งเก่งก็ขอบคุณอีกทีสอ,สรองรางวัลน,นี้ก็ขอมอบให้กับพี่พี่แฟนคลับทุกคนด้วยครับผมก็ทุกคนน่าจะเป็นกําลังใจในการในการติดตามพวกเราเป็นกำลังใจในการในการใช้ชีวิตหรือว่าในการทําอะไรสักอย่างหนึ่งเชื่อว่ารางวัลน,นี้ จะเป็นตัวแทนที่ดีของพวกเราครับแล้วก็อย่างนิดนึ่งรางวัลมันชื่อว่ารางวัล noticable e นะ,ค,ะครับรัมเปญจัดาดาต้องร้อยก็ขอขอบคุณทุกแพลตฟอร์มพวกเราจะมีทีมช่วยเหลือพี่ๆที่น่ารักกับเราที่กระจายคือเอาไปตัดต่อเอาไปทำเรื่นงทำนี<ๆ>่เอาไปเผยแพร่ให้มันถูกมองเห็นมากขึ้นเปิดการมองเห็นให้กับสิ่งนี้ซึ่งเราจะไม่มีสิ่งนี้ไม่มีรางวัลนี้เลยถ้าแบบ ขาดความรักจากทุกคนไปขาดแรงกําลังที่แบบคุณนั่งตัดต่อไปเป็นวิต่อวิเอานน้นมาใส่อนนี้เอาเพลงมาใส่นั้นอันนี้ทุกอย่างมีความหมายกับพวกเรามาอยากให้ดูว่ารางวัลน,นี้เป็นรางวัลของทุกคนเหมือนกันครับคิวไหนครับฮะรู้แล้วเหรอฮะมันมีแ,<า>งแรง,งแจริงเหรอครับผมก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับเขียมจิราคิวต่อไปนะครับก็ฝากกแดแฮชแทก็กฝากส่งกำลังใจมาให้เราได้นะครับก็<ม>ถ้าถึงวันที่พูดได้เดี๋ยวจะออกมาพูดแต่ครับ<ม>ว่าเป็นวันไหนไไไหรครับปีหน้าได้ดูแน่นอนครับปาปาพูดแบบน,นั้นใช่ลแล้วขอบคุณแฟนๆนะครับ,รบที่เขาเรียกว่าให้กำลังใจพวกเราแล้วก็เฝ้ารอคอยคิวต่อไปซึ่งมันน่าจะใกล้ๆนี้แหละครับมันน่าจะ แล้วน่าจะมีอะไรพิเศษเร็วๆนี้ครับก็บอกเลยว่าพอได้รางวัลปุ๊บคือมันยิ่งอยากอยากถ่ายทวามรคืออยากออกไฟมันมาเลยใช่ไหมคือเรียกรถตู้ไปที่กองถ่ายได้เลยทำามาไปรอเอ้ยแล้วก็มีมีคนรอดูหมีไก่ฉีกอยู่หรือเปล่าครับได้รางวัลแล้วอาจจะได้มีไก่ฉีกแบบพิเศษนะให้ให้พี่เก่งรอดูว่าจะได้เห็นแน่นอนครครับผมก็ได้เห็นแน่นอนครับแต่เก่งขอ ขอดูตารางเวลาว่าวันไหนได้นะฮะเดยวเก่งบอกครับว่าถ้าทาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมีกะซิ่งเนาะรอไปเราก็รอได้อยู่แล้วว่าก็ <รอ S 1> ไม่เป็นไรเราซื้อซื้อ,อกินเก่งก็ได้มันจะไม่อร่อยเท่าแบบฝีมือพี่อะดิอ่ะงันเดี๋ยวเราต้องรอดูนะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ